สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็จะมาแชร์วิธีการจัดการธัญพืชนะครับ อาหารโปรตีน by อาชัยนะครับ เราจะใช้ถั่วนะครับหรือธัญพืชนะครับ 4 ช้อนโต๊ะนะครับ1ใช้อะไรก็ได้นะครับ 2 3 4นะครับ4ช้อนโต๊ะเป็นถั่วเมล็ดแห้งธัญพืชต่างๆนะครับ ที่เป็นยังไม่สุกนะครับ แล้วก็จะใช้ เมล็ดฟักทองนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ทั้งหมดจะเท่ากับ 5 ช้อนโต๊ะแล้วใช่ไหมครับตอนนี้นะครับ แล้วเราก็เอาน้ำนะครับ ใส่แช่ไว้เลยนะครับ แช่ไว้เลย ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับ ใครแช่ไว้ตอนกลางคืนตอนเช้าก็ตื่นมาทำได้เลยนะครับ ก็จะแช่น้ำไว้อย่างนี้นะครับพอหลังจากแช่น้ำเรียบร้อยครบนะครับ ประมาณ 6 ชั่วโมงขึ้นไปก็จะเป็นฟอร์มนี้แล้วนะครับ ก็คือเมล็ดก็จะพองออกแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดถั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาใส่เข้าไปในเครื่อง NutriX รุ่นโปรนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะต้มได้เลยนะครับ จะเป็นโถแก้ว เราก็ใส่ลงไปให้หมดนะครับ หลังจากใส่ธัญพืชลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับอาชัยจะเสริมนะครับด้วยงานะครับ จะใช้งาขาวหรืองาดำก็ได้นะครับ ก็จะเป็น งาดิบนะครับ ใครมีไม่มีงาดิบเป็นงาคั่วแล้วอยู่บ้านก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับใส่ลงไปนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็จะใส่เกลือนะครับ เกลือฮิมาลายันนะครับ ใครชอบเกลือชมพูก็ใส่เกลือชมพูนะครับ ใส่เกลือดำก็ได้ หรือจะใส่เกลือปกติก็แล้วแต่นะครับ ก็จะใช้ประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งช้อนชานะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ก็จะเติมแร่ธาตุแล้วก็ความกลมกล่อม หลังจากนั้นนะครับก็จะใส่ น้ำตาลมะพร้าวแท้นะครับ อันนี้เนี่ยนะครับก็จะเพิ่มความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ทำให้รสชาติเนี่ยทานง่ายนะครับสำหรับบางคนที่จะไม่ใช้น้ำตาลนะครับ เป็นแบบ ศูนย์เลยนะครับศูนย์ชูการ์เลยก็ได้นะครับ เราก็ใส่นะอันนี้ก็ใส่ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปนะครับ สักครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับอาชัยก็จะใช้ตัวนี้นะครับเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนของสวนปานะนะครับอาชัยใช้ของสวนปานะทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าถั่วหรืออะไรก็ตามนะครับ พวกนี้ก็จะ security ปลอดภัยมากนะครับ ก็จะใช้ น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนซึ่งเป็นหัวกะทิสกัดนะครับ จะมีกลิ่นหอมนะครับ มันก็ใช้แทนผงนัวต่างๆ แบบเป็นผง three in one อะไรอย่างนี้ครับ Coffee Mate อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้จะเป็นธรรมชาตินะครับ ก็จะใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับก็จะให้เติมน้ำลงไปนะครับซึ่งก็จะใช้น้ำประมาณ750 ซีซีนะครับในนี้จะมีขีดบอกนะครับเราก็เติมลงไปที่750เพราะอันนี้จะเป็นธัญพืชที่ มีความเข้มข้นสูงนะฮะออกมาเป็นซุปนะฮะ ก็จะใช้น้ำเท่านี้นะครับแค่700 ซีซีก็เพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเลยขึ้นมานิดหนึ่งก็ได้นะครับนิดหน่อยนะใกล้กับขีดสีดำเราก็จะยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ จะเตรียมเข้าสู่โปรแกรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นการปั่นแบบอัตโนมัตินะครับ ต้องปิดฝานะครับเรื่องเครื่องนี้ปิดฝา เครื่องถึงจะเข้าระบบการทำงานนะครับ ใช้โปรแกรม Soy Milk นะครับอยู่มุมฝั่งนี้นะครับ บางคนไปใช้โปรแกรมซุปโปรแกรมซุปนี่ทำได้แต่ไม่เหมาะกับถั่วเท่าไหร่นะครับมันมีโอกาสที่จะติดก้นนะครับเพราะว่ามันจะทำความร้อนนานกว่านะครับแล้วก็สลับปั่นช้ากว่า รอบนะครับทีนี้ ไอตัว ซอยมิลเนี่ยมันเป็นตัวที่ พอดีในการทำธัญพืชพวกนี้นะครับเราก็กดเลยฮะกดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดทำงานนะครับปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับรออย่างเดียวนะครับหลังจากนั้นไปรดน้ำต้นไม้ไปใช้เวลาทำงานปกติได้เลยนะครับแล้วก็กลับมาอีกทีครับโดยประมาณนะครับน่าจะราวๆสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ได้ดำเนินการปั่นเสร็จโปรแกรมแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะยกลงได้เลยแต่ในกรณีที่โอเคเครื่องปั่นเสร็จไปพักหนึ่งแล้วเราอาจจะทำธุระอะไรยาวเกินไปหน่อยมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เวลาที่จะกรอกควรจะกรอกตอนร้อนที่สุดนะครับเพราะเครื่องนี้มันทำความร้อนในระดับถึง100องศาแล้วเรากรอกปุ๊บจะเป็นการ sterilize สดนะครับก็จะเก็บได้นานเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้สมมุติว่า เราโอ้โหมันเสร็จไปตั้งนานแล้วอุณหภูมิมันลดลงนะครับเราก็จะใช้โปรแกรมเดิมครับใช้โปรแกรมเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สมมติตอนนี้มันอยู่98องศานะครับเราก็กด เริ่มเลยนะครับ มันจะทำจนถึง100องศานะอันนี้เรากดแป๊บเดียวมันขึ้น100เลยนะครับเพราะว่ามันร้อนอยู่แล้วนะครับแค่2 3ดันแป๊บเดียวแต่สมมติว่ามันอยู่สัก70อะไรเงี้ยมันก็จะใช้เวลาค่อยๆค่อยๆค่อยๆจนถึง100แล้วเรากรอกใหม่นะครับในกรณีคนที่ไม่ทันได้กรอกเลยทันทีนะครับ นี้เราก็เปิดนะครับอันนี้ร้อนมากนะครับพอเปิดมาเนี่ยจะร้อนมากนะอันนี้เป็นถั่วลันเตานะครับเราก็จะใส่ขวดนะครับอาจารย์จะใส่ขวดแก้วขนาดนี้ครับ250 ซีซีได้ประมาณ3ขวดให้ใช้ขวดแก้วนะครับเพราะกรอกร้อนอย่าใช้ขวดพลาสติกนะครับ กรอกเต็มเลยนะครับ กรอกให้เต็มเลย นะครับแล้วก็ปิดฝานะครับ สักพักมาแตะฝานี้จะร้อนมากนะครับก็คือมันจะฆ่าเชื้อทุกอย่างนะครับ เชื้อที่จะทำให้เสียนะครับเราก็จะ ใส่ ตรงนี้นะครับ เราจะได้3ขวดนะครับเมื่อกี้750 ซีซีแต่ทีนี้อันนี้คือมันจะเป็นสูตรที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครแบบเอ้ยเข้มข้นเกินไปนะครับจริงๆแล้วทำได้4ขวดนะครับทำได้ลิตรหนึ่งนะครับ ตอนช่วงที่เขาปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะกรอก น้ำดื่มนะครับใส่ไปอีก1ขวดนะครับใส่ไปอีก1ขวดใส่ลงไปเลยนะครับในตอนเมื่อกี้แล้วก็กดให้มันอุ่นแบบเมื่อกี้แหละครับกดให้มันทำความร้อนแบบเมื่อกี้มันทำความร้อนได้น้ำปั่นนิดหนึ่งนะครับเราก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น1ลิตรก็จะเทได้ทั้งหมด4ขวดนะครับ โอเค ได้นะครับได้ก็ได้ทั้งหมด3ขวดนะครับอันนี้เป็นนมถั่วลันเตานะฮะถั่วลันเตา3ขวดทีนี้พอทำไว้อย่างนี้เราก็จะใช้กระบวนการวางไว้ข้างนอกจนมันเข้าอุณหภูมิปกติแล้วกินไม่หมดเอาไปแช่เย็นนะครับเอาไปแช่เย็นได้ก็จะเก็บได้นานเป็นสัปดาห์นะครับ ทีนี้ ในกรณีที่พอเราทำไว้แล้วเราสต็อกไว้ในตู้เย็นมีหลายชนิดมีถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวถั่วต่างๆเยอะแยะมากมาย ถั่วแต่ละชนิดเนี่ยครับ มันจะมีปฏิกิริยาเวลาเราไปแช่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นวุ้นจับตัวกันนะฮะเป็นเหมือนเนื้อวุ้นเจลนะครับจับตัวกันแล้วก็จะกินยากหน่อยเทออกยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับปฏิกิริยาเนี้ยมันเกิดจากเวลาเราแช่เย็นเนี่ยนะครับมันจะเกิดกระบวนการอะไมโลสนะครับ ไฟเบอร์ที่อยู่ในถั่วเขาเรียกว่า insoluble fiber นะครับกับสารในถั่วอย่างเช่นแพคตินนะครับ มันจะทำปฏิกิริยากันแล้วก็จะทำให้เกิดการจับตัวขึ้นมันก็เลยเหนียวข้นนะฮะพอมันข้นเวลากินมันก็จะยากมันก็จะเทไม่ออกใช่ไหมครับเราก็จะใช้วิธีการนะครับสมมติเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับบางทีมันเหนียวเทไม่ออกนะครับก็เราจะเทกลับลงไปในเครื่องนะครับใช้ในการอุ่นนะครับเนี่ย เทลงไปเทลงไปเห็นไหมครับมันจะแบบข้นมากนะครับบางคนก็ไม่ชอบกินแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเราเอาใส่ลงไปในขวดนะครับก็ใส่สัก3เลยก็ได้อุ่นแต่ละครั้งนะครับเนี่ยฮะนี่อย่างถั่วดำนะฮะพวกถั่วเขียวถั่วดำเนี่ย มันจะอะไมโลสสูงครับมันก็จะเป็นเงี้ยเห็นไหมครับเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นก้อนๆอย่างนี้นะครับ กินได้เลยไม่เป็นไรนะครับกินได้เลยก็กระตุ้นอินเครตินในลำไส้ดีด้วยนะครับแต่บางคนบอกว่าโอ้ยมันกินยากนะครับ เนี่ยเราก็เอามาใส่นี่3ถั่วเลยนะเนี่ยถั่วลันเตาเนี่ยเห็นไหมถั่วลันเตาเมื่อกี้เห็นว่ามันนั่นนะ มันเหลวๆนะแต่เวลาพอมันนั่นมามันก็จะเป็นเจลมูสอย่างนี้เหมือนกันนะครับเวลาเป็นอะไมโลสนะครับเพื่อที่จะอุ่นนะครับแล้วก็จะทำให้มันคลายตัวลงมาเราจะใช้ โปรแกรมที่เรียกว่า Puree นะครับ Puree จะอยู่ฝั่งนี้เลยนี่ฝั่งนี้นะครับกดปุ๊บนะ Puree เนี่ยจะเป็นการปั่นเบาๆแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิไปเรื่อยๆนะครับเราก็กดใหม่นะครับ Puree เสร็จปุ๊บแล้วก็กดทำงานนะครับ เขาจะปั่นไปเรื่อยๆแล้วก็จะเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมินะครับเพิ่มอุณหภูมินะก็จะค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับให้ดูตัว องศา ให้ได้ประมาณสัก50ถึง55องศา นะครับ มันก็จะเหลวลงมาแล้วก็กินง่ายขึ้นนะครับบางคนที่ไม่ชอบกินเย็นๆนะครับ เราก็รอไปมันก็จะทำต่อสู้กับความเย็นไล่ความเย็นแล้วก็เปลี่ยนเป็นความร้อน นะครับ ก็จะใช้เวลาช่วงแรกๆนะครับเนี่ยนะ40กว่าแต่แป๊บเดียวครับเครื่องนี้มันจะทำความร้อนได้เร็วนะครับไม่นานนะครับ นี่เริ่มอุ่นแล้วนะฮะเริ่มอุ่นแล้ว นะฮะ เอาสักประมาณ50องศาก็ได้นะครับถ้าขึ้นถึง50องศานี่ก็โอเคแล้วครับอุ่นๆกำลังทานง่ายนะครับ นี่ก็จะแตะเข้าไป46นะครับ45 46 45 46เดี๋ยวมันก็จะขึ้นไป47นะเห็นไหมครับ เนี่ยเราแตะอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าโอเค ความร้อนเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เครื่องตัวนี้ถือว่าทำความร้อนได้เร็วมากนะครับ เพราะว่าวัตต์มันค่อนข้างสูงนะครับก็จะทำความร้อนได้เร็วนะครับ49แล้วนะครับ บางคนอาจจะขอ60ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะการปั่นไปเรื่อยๆแล้วค่อยทำความร้อนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่ติดก้นนะครับแต่ถ้าเราเอานมที่ทำเสร็จแล้วอ่ะมาปั่นซ้ำในโปรแกรมที่ใช้ความร้อนสูงนานๆนะครับมันมีโอกาสที่จะติดก้นได้นะครับ อันนี้เราจึงทำแค่อุ่นนี้ครับขึ้นมา55องศาแล้วนะครับ โอเคนะครับอาชัยก็พอแค่นี้นะครับ56 57องศาแล้วนะครับก็ปิดพอแค่นี้นะครับตอนนี้เนี่ยครับ มันจะคลายตัวแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ กลับมาเหมือนเดิมกลับมาเหมือนกับที่เรากรอกเมื่อกี้ใหม่นะครับอันนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเทกลับไปใส่ขวดแล้วก็ นะฮะ รอบริโภคได้เลยนะครับ ในกรณีที่ถ้าออกจากตู้เย็นแล้วบางคนไม่ชอบแบบ มัน มันแบบหนืดแข็งมันไม่ใช่แข็งครับมันหนืดมันแน่นเกินไปฮะมันไม่ลื่นคอนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีของคนที่เป็นโรคเบาหวาน หรือว่าคุณต้องการคุมอินซูลินอย่างยิ่งนะครับอย่างยิ่งเลยนะ กินแบบเมื่อกี้กินแบบตอนที่เป็น gelatinizer แบบนั้นนะครับเพราะว่ามันอะไมโลสมันจะทำงานสูงมากมันจะ ต้านการย่อยในช่วงลำไส้เล็กตอนต้นได้สูงมากและกระตุ้นการ สร้างสารอินเครตินในลำไส้ได้เยอะซึ่งจะมีผลต่อกระบวนการโดยเฉพาะลดความอ้วนนะครับหรือว่าดื้อฮอร์โมนเลปตินนะครับเพราะว่ามันจะกระตุ้นให้ผลิตสารที่เรียกว่าเอนเครตินนะครับอินเครตินในลำไส้นะครับ โดยเฉพาะไอตัวเมือกแบบเมื่อกี้นะครับ gelatinizer แบบเมื่อกี้มันจะกระตุ้นมันช่วยสุขภาพเยอะมากเลยนะครับในสายแบบว่าประมาณว่าแบบไม่อยากกระตุ้นอินซูลินมากหรืออยากจะ reset ระบบกระบวนการเคมีเรื่องการจัดการพลังงานในร่างกายก็แบบเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ฝาก trick ไว้เท่านี้นะครับเผื่อใครจะลองไปทำนะครับรับประทานกันแต่ทีนี้แน่นอนครับมันก็ต้องมีเครื่องแหละครับนะฮะก็คือเครื่องที่อาชัยใช้แล้วตอนนี้ที่ work ที่สุดคือก่อนหน้านี้เคยใช้ราคาเป็นหมื่นนะครับคุณไผ่เคยส่งมาให้นะครับเป็นระบบคล้ายๆอย่างนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ใช้ดีเท่าเครื่องนี้นะฮะอันนี้ก็ 2,000 กว่าบาทนะฮะ 2,600 กว่าบาทนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับที่ LINE หรือว่า Facebook นะครับ NutriX นะครับก็สามารถสั่งกันได้นะครับก็ใช้ดีครับใช้ดีใครอยากลองใช้ก็เอามาใช้ดูครับสะดวกในการจัดการโดยเฉพาะสายสุขภาพเนี่ยคือเหมาะมากๆเลยนะครับอาชัยก็จะทำไว้นะครับเนี่ยทำสต็อกอะครับนี่เราแช่ไว้เมื่อคืนเนี่ยเห็นไหมถั่วแดงผสมกับเม็ดฟักทองถั่วเลนทิลเม็ดฟักทองเนี่ยนะครับเราก็ทำทำทำแล้วก็สต็อกไว้วันหนึ่งทำได้เป็นโอ้โหเป็น10กว่าขวดอะไรเงี้ยก็แช่ตู้เย็นแล้วก็เบิกมากินเบิกมากินใช่ไหมเวลาจะกินมาแล้วก็มาอุ่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็สะดวกดีครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ